ชีวิตและความเป็นไปการเกิดการดับ ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม แต่รูปภายนอกจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเป็นเชื้อชาติศาสนาไหนก็เหมือนกันหมด <laughs> มีชีวิตเหมือนกันหมด แต่ใครล่ะที่ได้เกิดมา และได้พบกับผู้ ที่เรียกว่าผู้ศึกษาตรง ศึกษาในสิ่งที่ควรศึกษา ไม่ใช่ไปศึกษาในสิ่งที่ไม่ควรศึกษา ใช่ไหม อันนี้แหละใครที่จะศึกษารายละเอียด ที่เครื่องมือตรวจไม่ได้ <laughs> จิตวิญญาณ ไปศึกษาในสิ่งที่มองไม่เห็น ส่วนร่างกายนี่มองเห็นใช่ไหม ใช้เครื่องเอ็กซเรย์ ใช้เครื่องสแกน เครื่องอะไรก็ พอได้ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่
ใช่ค่ะ
มันมองเห็นแต่มันก็ยังทำได้ไม่ดี
อะ
มันมองเห็นแต่มันก็ยังทำได้ไม่ดีค่ะครู
อะไรนะ แล้วทำได้ดีกว่าแต่ก่อนไหมล่ะ
ดีกว่าแต่ก่อนค่ะ
นี่แหละอันเนี้ยที่เราจะได้เรียนรู้ หนึ่งในการที่เราเหมือนภาษาที่พูดมาน่ะ มองเห็นแต่ทำได้ยังไม่ดี ความรู้สึกเป็นยังไง เห็นไหมความรู้สึกเรารู้ว่าเออก็ดีนะ อันนี้ความที่ผมพูดว่าก็ดีนะ นี่ไม่ใช่ความรู้สึก อันนี้เป็นความคิด ความรู้สึก เออ ถ้าได้กว่านี้ ข้างในน่ะ ปรุงสัญญาน่ะ รู้สึกมันยังไม่ยินดี หรือยินดี นี่คือความรู้สึกนะ แต่มันมีการปรุงอยู่ข้างใน ปรุงก็คือการสังขารนี่แหละ กำลังปรุงอาหาร คือจิตวิญญาณกำลังปรุง แต่ความรู้สึกอะคืออะไร เนี่ยท่านบอกว่าศึกษาลึกเข้ามาละเอียดเข้ามาที่เวทนา คือความรู้สึก และเวทนาเนี่ยมันเป็นผลของ ความคิด ไปดูได้เลยนะ เวทนาเนี่ยเป็นผลของความคิด มันมีการปรุงแต่งสังขาร ท่านเรียกว่าสังขารสัญญา และอะไรล่ะปรุงแต่ง ร่างกายหรือจิตใจ นะ พวกเราคิดว่าร่างกายหรือจิตใจ จึงเกิดความรู้สึก
จิตใจค่ะ
จิตใจเป็นประธาน ถ้าไม่มีจิตใจ ร่างกายนี้เขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่มีจิตใจ ไม่มีจิตวิญญาณในร่างกายนี้เขาเรียกอะไร
ศพค่ะ
ก็เรียกว่าสรีระหรือศพ <laughs> แต่ถ้ามีจิตวิญญาณอยู่ด้วย มันก็เป็นสรีระ เป็นร่างกาย นี่ก็เรียกว่ากายนอก ส่วนกายในนี่แหละ ผมก็เลยเล่าไปเมื่อกี้ว่า ปัจจุบันนี้ผมก็เลือกก่อนนะว่าจะออกกำลังกายอันไหนดี ออกกำลังกายจะเอากายนอกเท่าไหร่ดีนะ เพื่ออะไร เพื่อทำความสบายให้กับตน เพื่อบรรเทาทุกขเวทนา กายนี้เป็นรังแห่งโรค เป็นที่อยู่แห่งทุกข์ เห็นไหมมันมีการไม่ เพราะมันมีความไม่เที่ยงของกาย สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ใช่ไหม อันนี้เฉพาะกายนอกนะ เพราะเรามีการสลายไปเป็นธรรมดา ส่วนกายใน กายในกาย กายข้างในอีก <laughs> จิตวิญญาณ มโน นี่แหละ ออกกำลังยังไง เห็นไหมกำลัง กำลังมีอะไรบ้างพวกเรารู้ไหม รู้จักกำลังไหม
กำลังคือพลังไหมคะ
กำลังหรือ พลัง ก็อันเดียวกัน เห็นไหม กำลัง พลัง แล้วเป็นยังไงล่ะกำลังกาย
ออกกำลังกายคือเอากายมาออกกำลังค่ะ
แล้วเป็นยังไงเพื่ออะไร
เพื่อให้สรีระร่างกายแข็งแรงมีพลังค่ะ ในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
ใช่ไหมเพื่อมีเรี่ยวมีแรง
มี
ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
และเพื่ออะไรอีก
เพื่อความสมดุลค่ะ
และเพื่ออะไรอีก
เพื่อความสุข
<laughs> สังเกตไหม
มี บานที่ได้ออกอะค่ะ
เพื่อสดชื่น
คนเราเนี่ย <laughs> คนเรานี่ถ้าไม่รู้เจตนาในการกระทำเนี่ย มันจะไม่ชัด เราต้องมาเรียนรู้ว่าเราทำสิ่งนั้นเจตนาของเราเพื่ออะไร และทำไปได้ผลในสิ่งที่ตั้งไว้เท่าไหร่ และความรู้สึกเป็นอย่างไร เห็นไหมบางคนแข็งแรงเพื่ออะไรที่จะไปโชว์ว่าตัวเองแข็งแรง บางคนแข็งแรงเพื่ออะไรที่จะไปทำกรรมบางอย่างเพื่อได้อะไรบางอย่างมา แข็งแรงเพื่อจะได้ไม่ได้ไปทำงาน ถ้าไม่แข็งแรงไม่ได้ไปทำงานนี่โดนด่านะเนี่ย แข็งแรงเพื่ออะไร เพื่อจะได้ทำหน้าที่ ถ้าไม่แข็งแรงก็ทำหน้าที่นั้นไม่ได้ แข็งแรงเพื่ออะไร เพื่อจะทำงานเยอะๆ จะได้เงินเป็นวัตถุ แต่ความรู้สึกได้มาแล้วรู้สึกสุข ดี ถ้าไม่ได้มานี่เครียด ความแข็งแรงนั้นเชื่อใช้ทำอะไร ใช้เพื่ออะไร
แข็ง เพื่อภูมิต้านทานที่ดีไม่ป่วยค่ะ
นั่นแหละ แล้วเป็นยังไง ไม่ป่วยแล้วมันจะเป็นยังไง จะทำอะไรเพื่ออะไร
แค่
เห็นไหม
ไม่ป่วยแล้วเราก็ใช้ชีวิตได้ปกติทำอะไรได้ คล่องแคล่วค่ะ
อันนั้นคือเห็นไหมสิ่งที่เรากำลังเป็นไปกำลังคิด
ไม่
กำลังเป็นมาเท่าไหร่กำลังเป็นอยู่และจะเป็นไปอย่างไรถ้าเป้าของเราไม่ตรงพุทธเนี่ยเราจะไปเลาะเลาะเลียบเลียบนี่เล่าให้ฟัง ชีวินาของพุทธะพึงรู้ว่าเราจะเพียรในกุศล เห็นไหมที่พูดมามันก็มีกำหนดแต่ว่ามันก็เป็นสภาพธรรมที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมแต่ประโยชน์นี้เป็นโลกีหรือโลกุตระ โลกีหมายถึงว่าหมุนวนไม่เที่ยง เหมือนการดูแลสุขภาพเนี่ยมันจะได้สมดุลมีกำลังเสมอไหม ได้เสมอไหม
ไม่เสมอ
ไม่เสมอนะ แต่ถ้าไม่ทำ มันจะ ได้หรือไม่ได้กว่าที่เป็นอยู่
ไม่ได้
มันมีไม่ได้หรือบางทีมันอาจจะหนักหนักหมายความว่ากำลังถดถอยถูกไหม กำลังนั้น
ครับ
มันไม่มีเพิ่มขึ้นมา นี่แหละชีวิตเราจึงต้องมาเรียนรู้เจตนาในการกระทำกรรม ว่าเจตนาของเรา ในการกระทำกรรมอย่างเช่นการไปหาอาหารเสริมมากินเพื่ออะไรเพื่อให้ได้สุขภาพที่แข็งแรง แล้วแข็งแรงนั้นเพื่ออะไร มันมีอีกบางทีก็แข็งแรงก็เอ้าดีไงแข็งแรงมีกำลัง แต่สิ่งนี้ที่เราควรกำหนดรู้คือ คนหลายคนไม่ได้กำหนดรู้นะ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้กำหนดรู้ เจตนาในการเคลื่อนไปนั้นเพื่ออะไรเป็นกุศลอกุศลเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ และสิ่งนั้นมันได้หรือไม่ได้มันมีเหตุและปัจจัยและมันเกิดและดับ แม้แต่ได้สภาพอะไรก็ไม่มัวเมาไม่หมกมุ่นไม่ติดพัน ได้มาแล้วไม่เอาสภาพที่ได้ไปยกตนไปข่มผู้อื่นมีปกติเห็นโทษโดยความเป็นโทษ เห็นโทษมาว่าสิ่งที่ได้แล้วมันก็ไม่เที่ยง แม้แต่เอาเวลาไป ทำเห็นไหมทำพฤติกรรมไม่ดี ไปเสริมนู่นเสริมนี่ เพื่อให้ดูดีขึ้นมาหรือเพื่อให้แข็งแรงขึ้นมาผมก็ทำแต่ก่อนเล่นฟุตบอลเนี่ยอยากแข็งแรง อันนี้ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดอีก ไปเล่นนี่เพื่ออะไรเพื่อจะได้คำชื่นชม การยอมรับ เห็นไหมออกกำลังกายนะที่บอกว่าแข็งแรงนั่นแหละ แต่ทำไป เพลิดเพลินเพลิดเพลินกับการทำ เห็นไหมมัวเมาหมกมุ่น หมกมุ่นเกินทำเกินก็กินกำลัง เห็นไหม ก็ต้องหาทางเพื่อเสริมกำลังแต่ชีวิตเราไปอาศัยสิ่งนั้น ในการที่จะมาเสริมกำลัง แต่พอได้รู้สึกเสริมเพราะเขาว่าเสริม แต่ชีวิตเราพอขาดสิ่งนั้นรู้สึกมันไม่มีกำลัง อ้าว เราตกลงกำลังที่เป็นนี่มันกำลังชั่วคราวหรือกำลังยั่งยืนและกำลังนี้เป็นไปเพื่ออะไร กำลังนี้เอาไปทำอะไร เอาไปทำกุศล ไปเป็นเหตุปัจจัยเพื่อจะได้สลายบาปหรือไปเพิ่มบาป <laughs> รู้แล้วบาปมันเป็นตัวยังไง เห็นไหม
เมื่อก่อนเป็นเพื่อบาปเลยค่ะสมัยก่อน
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ที่เราต้องมาเรียนรู้ความต่างในชีวิตเรา ว่าเราทำสิ่งนั้นเพื่ออะไรและมันได้ไม่ได้เรารู้สึกยังไง เห็นไหมพุทธะต้องมาเรียนรู้ในความไม่วนอยู่ในความรู้สึกหลอกลวง เห็นไหมความรู้สึกที่ได้มาชอบใจยินดีฟูใจแต่พอไม่ได้รู้สึกแฟบใจน้อยใจไม่สบายใจ อันนี้สภาพหนึ่งนะพออีกสภาพหนึ่งพอเจอปุ๊บก็ไม่สบายใจ เห็นไหม ขนาดเขาให้อะไรเกินยังรู้สึกไม่สบายใจมันพอมันคิดว่าเกินอะนะ <laughs> ให้มานะของดีไม่ใช่ของเสีย แล้วกำลังที่มันไม่หายเลยมีแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ผู้รู้เท่านั้นที่จะรู้มันเพิ่มไปเรื่อยกำลังตัวจริงที่ชีวิตเราควรได้คืออะไร อันนี้ใครเอาไปไม่ได้ด้วย รู้ไหมกำลังตัวแท้ กำลังจริงๆของชีวิตเราที่แม้แต่ตายไปก็ติดไปกับเราด้วย เห็นไหมกำลังใจอ่ะกำลังแห่งใจและกำลังใจอะไรที่บอกว่าเป็นกำลังปัญญา กำลังปัญญาเป็นกำลังสูงสุด กำลังปัญญานี่เป็นกำลังสูงสุดที่จะวัดพลังงานของใจ และเมื่อได้กำลังปัญญาสูงสุดใจที่มีพลังจะทำให้กายมีพลังไปทำสิ่งที่เป็นเหตุการณ์ ที่มีพลัง